โอ้ย เอายังไงเนี่ยฮะ จะเอายังไงเนี่ย <laughs> พาลูกออกตรงไหน ฮะ ดูนะคะ นี่นี่นี่พี่เคนล้อมไว้นะคะ เช้ามาแม่มาดูเด็กๆ โอ้ย ไม่รู้ออกตรงไหนเลยดูนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่ไงเห็นที่ออกแล้วเนี่ย นี่ นี่ นี่ออกตรงนี้ ร้ายจริงๆนะคะร้ายจริงๆ ก็คือพี่เคนยังยังทำไม่เสร็จนะคะยังทำไม่เสร็จ ทีนี้ก็เอาเอาตะข่ายมากั้นไว้ก่อนเฉยๆมีที่ออกออกตรงนี้ โอ้โห ร้ายจริงๆ โอ้ย ขังไม่อยู่ <laughs> เอาไม่อยู่ยังดีนะเช้าเช้าเนี่ยฮะ ยังเช้ายังเจอพวกหนูนะ เมื่อคืนไปเที่ยวไหนกันมาหรือเปล่าฮะ ไปดูหมอลำซิ่งที่ไหนมาหรือเปล่า ดูนะคะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ดูนะ หยอง หยองไปดูหมอลำซิ่งที่ไหนมา วัยกำลังซนกำลังน่ารักผักแม่ไม่ต้องกินหรอก โอ้ย อ่ะหยอง หยองเอ้ย หยอง <laughs> หยอง หยองเอ้ย ดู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 ช้าลูก อืม แอบไปดูหมอลำซิ่งมากันเหรอฮะหยอง ฮะเมื่อคืนเนี้ย ฮะ หยองเอ้ย <laughs> ขอมือ ฮะ มีความสุขเหลือเกินลูกเอ้ย ถ้าพวกหนูหายไปนี่ทำไงฮะแต่วันนี้เสร็จแน่ๆค่ะวันนี้ วันนี้ ล้อม เสร็จแน่ๆเลยนะคะ ออกไม่ได้หรอก ขุดใหญ่ขุดใหญ่ <laughs> เก่งเหลือเกินเนี่ยตัวแค่เนี้ย ดูทำดูทำ แม่ก็คงพาออกนะคะคงตามแม่ออกอะแม่พาออก แม่เขาเนี่ยก็ร้ายเนี่ย <laughs> ดูหยอง <laughs> ขุดเก่งมากเลยหยองอะ ฮะ หยองเอ้ย โอ้ยไอหยอง <laughs> ไอหยองน้อยเอ้ยหยอง หยอง หยองเอ้ย น่ารักมากเลยไอหยองเนี่ย ขุดอะ มีความสุขจังเลยเหรอลูกฮะ มีความสุขจังเลยเหรอลูก มอมแมมเหลือเกิน งำยำเหลือเกิน เด็กบ้านนอกเนี่ย ฮะ ความน่ารักของหยองมาฝาก <laughs> ให้ เอฟ ซี ใจละลายไปเลยนะหยองนะหยอง <laughs> เอาพ่อแม่ใจละลายเลยครับ หนูน่ารักมากเลย